โอเค สวัสดีทุกคนนะ วันนี้อยู่ผมวันเดิมก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่น stage ซ่อมให้หน่อย ก็คือเป็นตั้งแต่กันดั้ม Rising ไปอ่ะ ผมไม่ได้เล่นให้มันถึง Impact ใหญ่ใช่ปะล่ะ แต่รอบนี้เราจะไปกัน Impact ใหญ่กันเลย ซึ่งเพื่อความรวดเร็ว ผมจะรอบนี้เราจะไม่ใช้ Double O Quanta แต่เราจะไปใช้ ฟัวเมอร์ดีปะ เอาอะไรดีอะ อันนี้ใครวะ อันนี้พิกซี่ <laughs> เราจะเปลี่ยนทีมหมดเลยนะ เพราะว่า นั่นไอ้นั่นอะ อันนี้เป็นสายรถอาริยามันใช้หุ่นเร็วใช่ปะ ก็ให้ใช้อามูเซต้าพัดก็แล้วกัน ผมจะเปลี่ยนหุ่นยกทีมหน่อย อยากเล่น ที่อะไรเป็นฟัวเมอร์ เอ้ย ฟัวเมอร์ใช้หมายเลข7ดีกว่า ไม่หรอก ไม่ มันไม่รู้คิดอะไร อยากเล่น ตัวพวกนี้ นำเสนอเลย damage จะไม่แรงมาก แต่ว่าสามารถพอที่จะฆ่าตัวบางตัวได้ แล้วไงผมจะปั๊มด้วยพวกนี้แหละ คือผมชอบมากเลย พิกซี่อ่ะ โคตรชอบเลยเท่ อะไรก็ดี มา สำหรับการขึ้น Impact นะฮะ ก็คือให้อามูโร่ฆ่าไอ้จีนเนี่ย ด้วย Beam Saber Attack
やれるのか、アムロ。
นายทำได้นะ อามูโร่
怯えていやがるぜ、このモビルスーツはよ。
มูสุดตัวนี้มันเดินไม่ได้งั้นเหรอ งั้นจัดการพังมันเลยก็แล้วกัน ประมาณนี้
いただき。
มาสิครับ คิดว่ามึงเก่งนักหนอ
勝ちに前に出るか。
จะตีกับใครตีด้วย นี่โอ้เลยไป10 ปีแล้ว เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะขึ้น Impact ก็คือ UV มา อาร์โนก็มาด้วย กันดั้มกับ แพทริกมา โอเค ต่อไปก็คือ ฟิตอาร์เซนอล ดีเฟจิแลนซ์ ด้วย Beam Saber Attack นี่ เดี๋ยวผมโทรท่าพิกซี่ดูหน่อย พิกซี่ พิกซี่ ชอบมากเลย นี่ เอาเป็น Northern Light Attack
迎撃する。
ปาบ ปาบ ปาบ
俺たちは分かり合う必要がある。
นี่ ไม่แรงนะ ยังไม่แรง เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ อัพเลย ปั๊บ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 ดูละลืมอะไร เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ผมลืม จัดเซตให้มัน ไอเทมของพิกซี่ผมมีอยู่ผมจะใส่เป็นอะไรวะ ปกติใส่เป็นของ FA 1ตัว อันนี้ไม่ใช่นี่อันนี้1อัน มีใครจะเวลปะ ไม่ถ้ามีเวลก็จะไอ้นั่นไปเลยให้พวกเราใช้ไปเลย ไม่มีหรอกมั้ง ไม่ไงเซตของกันต้าที่ผมไม่ไปยุ่งกับมันคือผมใช้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ฉะนั้นไม่มีประโยชน์ที่จะไปยุ่งกับมัน รอออเรนจ์ เอฟ ไอเล็กซี่ นี่ มีปืนด้วย พิกซี่เป็น mobile suit ที่ไม่มีอาวุธ beam เลยนอกจาก beam dagger ของมัน ผมยังหาว่างๆผมว่าผมจะไปหาซื้อกันพาของมันอยู่เลยพิกซี่ คือผมให้ดูเซตนะ เซตที่ผมใส่คือจะเป็น Power Cylinder แล้วก็ใส่เป็น Two Gen Learning AI Faction กับ T Gen เพิ่ม XP ซึ่งเมื่อรวมกับความสามารถของตัวละครแล้วจะทำให้สามารถเพิ่ม XP ได้ถึง 170% คือฟาสี่ตัวเนี่ยมึงขึ้น2เวลอะพิกซี่อะ ไปต่อ ได้เลย ฮะไม่ได้เหรอ กี่ตัววะเนี่ย ระยะมันแบบนี้ตลอดเลย Hyper Beam Rifle <laughs> ชื่อมันโคตรเท่เลย ตอนนี้ไม่ได้ติดไอเทมนะ ผมจะไม่ค่อยได้ติดไอเทมตัวที่มันไม่ใช่ตัวหลักไอตัวนี้ผมซื้อมาแค่ตั้งโชว์เท่ๆ ไปเลยเซตพัท มันมีอะไรบ้างวะ Beam Cannon อ๋อไม่มี Beam Smart Gun ชิปจบแล้ว Beam Smart Gun นี่ของดีอ่ะ ชอบมากเลยเท่ อันนี้เป็นอามูโรเซตพัทนะฮะจะเป็นเซตพัทของอามูโรเขา ต่อไปก็คือฟูอาเมอร์ยูนิต7เอา Hyper Bazooka ไปกิน ลอยฟิตดาว รู้สึกตัวนี้จะมีความสามารถในการ plug body ด้วยนะฮะ ก็คือจะเป็นการถอดชิ้นถอดเกาะออกมา เพื่อ รีตัวละครใหม่ เซนเดอร์คุโรเมราอิกซ์ เจ็บอยู่เจ็บอยู่ เดี๋ยวผมหาตัวตอดในนั้นก่อน ผมต้องหาตัวตอด ดูละ ก็เนี่ยแหละ มีทรายเนี่ยตอดไป ค่อยๆตอดไป แล้ววอลแคนตอดอีกทีหนึ่ง โอเค แล้วก็ทำให้เลือดพวกนี้ต่ำ เพื่อจะให้ฟิตมันเดินได้2รอบ รอบนี้อามูโร่จะไม่รอบนี้ขนาดไอ้ นี่จะไม่ค่อยได้โทรนะ เมื่อกี้เราดูไอ้บีมนัทเทิลไปแล้วใช่ปะมาดูบีมดัชเชอร์ธรรมดา เป็นโมบิสูที่เบามากเลยนะฮะตัวนี้ เกาะจะบางกว่าชาวบ้านแล้วก็จะมีอันนั้นด้วย แล้วก็จะค่อนข้างบาง แข็งแกร่ง มันเป็นโมบิสูที่ทนนะ มาต่อ เฮ้ย ต้องไม่ใช้ ของ ไม่ได้ เราจะให้มันเห็นกัน วิธีป้องกันก็คือตีด้วยบีมเซเบอร์ ปาก เรียบร้อยแล้วก็จะขึ้น Impact ก็คือต้องให้คีร่าจัดการอัสรอน ได้ 1 2 3เดี๋ยวจังหวะเนี้ยมันจะมีอยู่วิธีหนึ่งก็คือ ไปมา เราจะต้องทำให้มันสักครู่นะเพราะว่าถ้า ไม่ดีเนี่ยจะต้องทำให้เติมการ์ดมาเติมพลังมาเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเติมไปในที เรียบร้อยที่ปันตายอยู่นะ มันดูขลังนะแต่ว่ามันยังไม่ขลังสุดอะ พิกซี่ผมชอบนะผมก็เลยเอามา นี่ เชนเลย เออเหอะมึงห้าวจังนะ ไม่ตามไม่ฉลาดได้กูลงไปเองก็ได้ มาเลยซอสไตล์ ไม่ได้วะ มันบอกให้ ดีเฟลใช่ปะงั้นก็ ตอดเลยก็แล้วกัน โอเค ตอนไรเฟิลยิง เดี๋ยวใช้โอเมก้าให้ดู บีมลันเชอร์ อีบีมนี้มันมีข้อเสียนะก็คือ การยิงหนึ่งครั้งจะมีโอกาสทำให้โมบิลสูทระเบิดได้เพราะว่า มันระบบหล่อเย็นมันไม่ดีพอแล้วตอนชาร์จ จะต้องอยู่กับที่เพราะว่ามันใช้พลังงานจากตัวหุ่นในการชาร์จเข้าปืนเลยซึ่ง ระบบเครื่อง นี่ ไม่ เกี่ยว รีบๆนะไว เริ่มแล้ว ลดประมาณ5,000ไม่คุ้ม ตอนนี้ได้มีสิทธิ์ได้เริ่มแล้ว มันบอกมาว่า ไม่มีอะไรก็ปล่อยเดินเลย พิกซี่ยิงแรงมากเลย แรงแล้วแรงแล้ว ต้องดูดีๆด้วยนะเว้ยว่าแบบใครยิงใครเป็นคนยิง อันนี้ยา ขอกำลังเสริมหน่อยจะได้เล่นทีนึง จบแล้ว แล้วต่อไปเราก็ต้องมานั่งฆ่าที่เหลือ นี่นะมันก็จะเป็น ชนะชนะ คอมโบ
戦いだ。
ยิงเปิดให้ก่อนยิงเปิดเสร็จปุ๊บไอ้นี่ก็ไปฟันไม่ตายครับพี่น้อง ผมว่าแล้วมันไม่ใช่มันไม่ได้ดีมาก ฮาเลลูยาฟันมันทิ้งเลย ไปกันไวๆไปกันไวๆ ตอนแรกว่าจะเอา ครบทีมนะแต่ขี้เกียจว่ะ ไม่ตาย สงสัยรอบนี้เซสนาตรงนี้คนนี้ได้แบกแล้วแหละ level up ด้วย ไปยานเรนเจอร์กับกันนำด้วย เอาก็เอาไอ้นี่มาดิ ไม่ใช่อะไรวะโอเค งั้น turn ไปดีกว่า จะได้แวะมาจับ e n e x สักเครื่องด้วย ต่อกลับไป pinpoint ได้ไหม โอเค pinpoint ได้ เรื่อยๆเลือดมันจะลดเรื่อยๆแล้วก็ต้องให้คนที่เลเวลสูงพอๆกันแล้วก็ damage ใช้ได้มายิงซ้ำ ซ้ำหนอ สวยสวยเด็ด ยิงดียิงดีแล้วก็อามุโรจัดการหน่อยโอเค โอเคฟินฟันโน เอาล่ะสำหรับ stage รอบซ่อมก็มีแค่นี้นะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม